ถ้าพูดถึงรถมือสองคุณคิดถึงอะไรครับ
เป็นอุทาหรณ์ของคนซื้อรถมือสองรถเคยเกิดอุบัติเหตุชนมายับมาเช็คเจอทีหลังสภาพก่อนมาขายพังยับแบบนี้รถขับมาจอดน้ำมันเครื่องก็รั่วขับสายลมเข้าเอามาวันเดียวขอคืนรถ พอขอคืนรถ หักเงิน สองหมื่นบาทเขาอีกอ่ะ
กับธนาคารแห่งหนึ่ง แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่ารถยนต์คันนี้ผิดปกติ เพราะเลขตัวถังรถเคยเป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารมาก่อน และเคยขายซากให้กับบริษัทเอกชนไปแล้ว มีร่องรอยการปลอมแปลงเลขตัวถังจากรถยนต์คันอื่น มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน นี่ยังไม่นับรวมปัญหาระบบเบรกขัดข้อง
หมายเกินครึ่งอ่ะมีทั้งเต็นท์อยู่ แปดสิบสาม คัน เข้าข่ายจะผิดกฎหมายเกินครึ่ง ฉะนั้นตำรวจก็อายัดเอาไว้ตรวจสอบ มีผู้เสียหายไปแจ้งความตำรวจสนหลักสองเพิ่มเติมหลายราย มูลค่าความเสียหายคิดรวมแล้วหลายสิบล้านบาท
มหานคร จากการตรวจค้นนะฮะไปพบรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวครับติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอมพอนำสมุดคู่มือมาให้ตรวจสอบเนี่ยไปเจอว่าเป็นสมุดคู่มือปลอม
แล้วยุค ห้าจี มันช่วยให้อะไรดีขึ้นไหม เราดูเรื่องของโครงสร้างของตัวรถก่อนนะครับอ่ะพอไล่มาเสร็จแล้วไม่มีรอยกระแทกให้สังเกตนะครับ ให้มาดูว่าจุดอาร์คยังเดิมไหมนะครับ เส้นพวกนี้คมหรือไม่คมนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่ารถคันนั้นจะสูงหรือจะเตี้ย
อ่า
ขึ้นอยู่กับว่าไปจอดในจุดที่น้ำมันท่วมหรือเปล่า มันจะมีโครงที่มันเป็นเหล็กนะครับ
นี่นี่นี่ อ่า
ลูกยางพวกนี้จะเอาไม่อยู่นะครับ
นี่แล้ว
มันก็จะมีร่องแบบนี้
ครับ
นะครับ มีร่องแบบนี้ มันก็จะเข้า มันก็จะเข้าไปข้างในได้ในคอนโซลกลางนะครับ
อืม อ่าฮะ
ให้คุณส่องเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่าสนิมมันเกิดกังไหม
ครับผม
สามกหหกเก้าเจ็ดตรงไหมตรงนะครับ
ตรง
ฉะนั้น เวลาถ้าเลี่ยมจริงเนี่ย ตัวนี้มันจะอมชมพูหน่อยๆ
M M S H Z C เจ็ด สอง S ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้าหกสามศูนย์
อ่ะตรง
ครับ
นะครับ ตรงเป้งเลยวันจดทะเบียน อันนั้นนะอาจจะไม่ใช่ลำดับแรกครับพี่ขวัญ
ครับผม
อาจจะขึ้นเล่มใหม่มาแล้ว
ใช่สี่ธันวาหกสามโอนกรรมสิทธิ์จากธนาชาติ
ครับ ครับผม
อ่าสี่ธันวาเห็นไหม
อืมสี่ธันวา
สี่ธันวาสี่ธันวา
เขาบอกว่าโอนจากธนชาติแล้ว ฉะนั้นจะไม่มีชื่อธนชาติแล้วเห็นไหมโชคคู่หน้าเห็นปะ
อ่า
ใหม่กริบ น้ำมันเครื่องบอกว่าเปลี่ยนแล้วใช่ไหม เป็นไงใส กรองอากาศ เปลี่ยนแล้วแท่นเครื่องเห็นไหมครับ สีดำๆอันนี้คือเปลี่ยนมาใหม่แล้วใช่ไหมตัวนี้น้ำมันเกียร์มาบ ใสกิ้งคุณจะไปซื้อรถบ้านเองอ่ะคุณก็ต้องขอเขาลองยาวๆนะครับเพราะว่าไอ้การที่เราไม่ได้ลองยาวๆหรือลองนานๆมันอาจจะเกิดปัญหาอย่างที่ผมโชว์บิลให้ดูไงบางสิ่งบางอย่างมันไม่คาดคิดเราก็ต้องเผื่อใจถูกปะถ้าคุณจะเลือกรถราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยคุณต้องไปดูแล้วแหละว่ามันถูกที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าภาระต่างๆอ่ะมันกำลังจะถาโถมเข้ามาหาคุณหลังจากที่คุณซื้อมาแล้วหรือเปล่า คือเจ้าของเดิมถ้าเขายอมขายถูกเนี่ยต้องคิดนะ ทำไมเขาไม่อยากได้เงินเยอะๆทำไมเขาอยากจะได้ราคาถูกๆต้องคิดนะต้องคิดเยอะๆรถมันมีอะไรกำลังจะพังวะ แล้วเขาก็คิดว่าขายตัดภาระไปเดี๋ยวให้คนใหม่ไปซ่อมเอาก็ขายถูกแล้วจะเอาอะไรอ่ะถ้ามันพังไม่ซ่อมก็ไม่ได้ขับแล้วจะซื้อมาทำไมถ้าซื้อมาไม่ขับถูกปะ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความรู้ก็คงจะเลือกซื้อรถดีๆได้ด้วยตัวคุณเอง และนี่ครับคือส่วนหนึ่งของคนที่เขาซื้อรถมือสอง ได้คุณภาพดี
เลือกที่นี่เพราะว่าเอาเอาความจริงเลยคือราคาแพงกว่านิดนึง แต่สิ่งที่เราได้รับก็คือบริการ แล้วก็เรามั่นใจว่ารถที่เราได้อะคือเราขับยาวๆแบบไม่มีปัญหาค่ะ เวลาเขารับประกันบางที่แค่สามแต่ที่นี่คือรับประกันหนึ่งปีค่ะ แล้วก็มีบริการส่งถึงที่ด้วยค่ะ เป็นเซลล์มาส่ง มีคนถ่ายรูปให้ด้วย แล้วก็มีคนสอนขับรถให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
การออกรถมือสองนะครับผมไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นนะครับ ออกที่ยูสไมล์คาร์ได้เลยครับผมเพราะเขามีรีวิวให้ดูหมดทุกจุดนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะได้รถคุณภาพไม่ดีนะครับ
ทีมงานยูสไมล์คาร์ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่เอ็ม น้องแอล พี่โคนันแล้วก็พี่ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณยูสไมล์คาร์นะคะที่หนึ่งวันทำให้ มีความรู้สึกดีๆ มีความสุข การบริการดีมากค่ะ บริษัท ให้ข้อมูลรถ ชัดเจนดีมาก การรีวิว ทุก ส่วนของรถ เครื่องอาเลขทะเบียนอะไรต่างๆ ที่ว่าได้ติดตามมาคือชัดเจนหมดทุกคันค่ะ
ถ้าถ้าสนใจก็มาออกรถที่นี่กันได้เลยนะครับ บริการดีครับ
ครับผม
บอกรายละเอียดทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ปิดบังข้อมูลมีอะไรเราสงสัยอะไรเราก็ถามก็คือตอบเราอะไรเงี้ยคือชัดเจนดีค่ะไม่ก็ไม่มีข้อติอะไรนะคะก็โอเคถือว่าโอเคเพราะถ้าคนไหนที่สนใจจะออกรถนะคะ
ครับผม
ที่แบบคิดที่มองหาอยู่ก็แนะนำร้านยูไมคาร์ค่ะ
ตื่นเต้นนะคะดีใจ โอเคนะคะ จากที่ว่าดูมาหลาย ๆ ร้าน เพราะว่าทั้งนอกทั้งนอกทั้งในจังหวัดเนี้ยคือมันบริการแบบดีมากค่ะพี่ใครที่ว่า สนใจนะคะรถ มือสองก็ติดต่อกับที่นี่ได้นะคะ คุยง่ายสะดวกแล้วก็ เป็นกันเองค่ะ
สวัสดีน้องอ้อมวันนี้เราอยู่จังหวัดอะไรน้อง
จังหวัดน่านเจ้าสวัสดีเจ้า
หนึ่งพันหกร้อยกว่ากิโลมาถึงน้องนะเจ้าเออเห็นรถแล้วมันคือน้องน้อง
น่าฮักขนาดเลยเจ้า เออว่าเจ้านี่น้องเลือกกันนี่นะเจ้าที่อยู่น่านนะเจ้าน่านกับใต้เหนือกับใต้เจ้าเบิ่งยังมาส่งให้เลยเจ้าอันนี้ก็ดีมากๆเลยเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณทีมงานตัวนะเจ้าดูแลรถเลยเจ้า
เห็นรถตัวจริงรู้สึกหวั่นตื้อไหมครับ
รู้ใจสวย
ไม่
เอ่อ คือ เหมือนรถไม่เลย
เหมือน
ถ้าว่ามาเลือกซื้อที่นี่รับรองเลยไม่ผิดหวังรถที่นำได้ดีมากคือแบบแบบบอกตรงๆเลยนี่ว่ารถกันนั้นมันเปื้ออะไรมันเปื้อ
รถดี รถสวย รถมีคุณภาพ ต้องยูสไมล์คาร์นะคะ
ติดตามเราได้ที่เพจรถมือสอง ยูสไมล์คาร์ นะครับ เราหวังว่าสาระดีๆที่เราทำไว้ในเพจจะเป็นประโยชน์กับคุณ เราเชื่อเสมอครับว่าถ้าคุณมีความรู้เพียงพอ คุณมีสิทธิ์จะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์